สวัสดีจ้า คลิปนี้มาเป็นการรีวิวนะครับอทอดมันปลากายนะครับแผ่นเท่าฝาบ้านนะครับ อืมอ่านะครับ บอกกันเลยว่าใหญ่สุดอลังการสุดนะครับทอดมันปลากายใหญ่เท่าไหร่จ๊ะ
ใหญ่อย่างนี้แหละ
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าไป
<laughs> เนี่ยนะครับ
เนี่ยโอ้โหแฟนแฟนใหญ่ที่
แฟน
ใหญ่เท่าไหร่นะ
ใหญ่ที่บ้านเลยน่ะ
นั่นเห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับ บอกเลยว่านะครับใหญ่จริงนะครับ
confirm ไม่สุด
ของแท้นะครับ
รู้พอยมุกสองอันเต็มกระทะไปแล้ว
เออเออ ไม่ต้องใส่
นี่นะครับ
เราต้องทำแบบจุกๆพี่กบบอกว่าเราต้องทำจุกๆ
ฟูฟ่องเป็นยองใย
เอาตับใครอ่ะ
นะครับ
อืม
ออเดอร์มาแบบจุกๆได้เลยนะครับอ่าหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ชิ้นใหญ่มาก
เหนียวมาก
ใหญ่มากนะครับ
ไม่มีมั้ง
นี่ฮาว
อาจจะไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
เออ
ว่าไงจ๊ะ
เอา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 
จ้า
พูดไปนู่นนี่
เที่ยงอะไรล่ะสามโมง
ใครพูด ใครพูด ไหนลองพูดใหม่ทีใครพูด
ใช่เก้าโมงเก้านาที จ้า
ไม่เขากลับไปแบบนี้
จ้าจ้าจ้า
เขากลับไปแบบแบบ
สวัสดีจ้า
แก๊สเลย
เนี่ยนะจ๊ะออเดอร์ได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนที่เข้ามาชมอยู่ตอนนี้นะครับ
แหวนแล้วลูก
ไปแล้วหนึ่งแสนแล้ว
ไหวมาก
ไหนมา
คนติดตามมันไม่ถึงห้าพันไปห้าแสน
อ่า
ไปหนึ่งแสนแล้ว
จ้า นะครับนี่ออเดอร์มาแบบจุกๆได้เลยนะครับแผ่นใหญ่เท่าฝาบ้านนะครับอ่า
เลิศ
บอกเลยว่าใหญ่สุดอลังการสุดนะครับ
ใหญ่
ใหญ่เท่าอะไรนะ
บ้านอ่ะ
นั่นไหนเห็นไหม
โอ้ทำบ้านบ้านจริงของดาว
ใหญ่อะเนี่ย
ใหญ่
ใหญ่แต่บาง
อร่อยด้วยเนี่ยลูก
ยังไงก็ลองรับประทานกันดูนะครับก็คืออ่าลูกกบเสียงหวานก็ ปรุงเองนะครับอยากให้ลองชิมรสรสมือผมอะไม่รู้ว่ามัน อร่อยมากแค่ไหนอร่อยก็กินมากหน่อยไม่อร่อยก็กินน้อยหน่อยนะครับ แบ่งน้องหมาน้องแมวกินได้นะครับ เดี๋ยวจะไปส่งมอบความอร่อยให้ใครจะกินก็ รอเลยนะครับเดี๋ยวไป
อร่อย
ส่งมอบความอร่อยให้ใครอยากได้ก็รีบออเดอร์มาได้เลยนะครับของมีน้อยนะครับหมดแล้วหมดเลย นะครับหมดแล้วหมดเลยออเดอร์มาแบบจุกๆได้เลยนะครับ
ไม่มีแล้วแมลงที่ไหนก็มี
ใส่น้ำมันแล้วมันเป็นไม่เป็นตัวแม่
น้ำมันนี่เราใช้มาจากน้ำมันเจ็ดป่าช้านะครับอ่านะครับกลั่นออกมา นี่นะครับ
อย่าบอกไม่ไหวสิ
อืม
นี่หม้อเปล่า หม้อไม่เดือด
ปลุกเสกกันอย่างเรียบร้อยลงคาถาแล้วนะครับ
ได้ไปแล้ว
ไอ้ทอม
ร้อนจะตายใส่เสื้อแขนยาว
นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูตอนเช้านะครับเดี๋ยวเราจะมี live live สดรีวิวอีกนะครับอีกหนึ่งเมนูก็คือปลาดุกผัดพริกแกงนะครับเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ให้ดูอีกรอบนึง ใครอยากจะกินก็รอนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
น้ำปลาหวาน